อย่ามาทำเป็นพระซี อย่ามาบีน้ำตา อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาทรานหัวใจ อย่าเปลี่ยนเวลาครั่นเคลื่อน ไม่มีวันเป็นไปได้อย่ามาซื้อหัวใจฉันคืนที่ขอลาน้ำไทย จะมาแสดงจะแกล้งอย่างไร ที่ไม่มีทางซื้อใจ คนคารสา จะมาหน่อยไม่อยากจะพูด แกไม่พูด แกไม่พูด แกกับฉันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ไอ้เจ้าหมาน้อย